เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ได้เปิดตัว iX1L หรือก็คือ X1 ขุมพลังไฟฟ้าในเวอร์ชั่นฐานล้อกว้าง มาดูกันว่าถ้าเกิดจ่ายเงินเพิ่มจากรุ่นสันดาปแล้วจะได้อะไรบ้าง แน่นอนว่าถ้ามีรหัส L ตัวถังจะใหญ่กว่าเดิม ในรุ่นปกติจะมีความยาว สี่พันห้าร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร พอมาเป็น X1L ความยาวจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสิบหก มิลลิเมตร จนกลายเป็น สี่พันหกร้อยสิบหก มิลลิเมตร ส่วนความกว้างยังคงเท่าเดิมครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูงนั้นลดลงอีก ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนฐานล้อยาวขึ้น หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร จนกลายเป็น สองพันแปดร้อยสอง มิลลิเมตร เรียกได้ว่าขนาดตัวถังนั้นลดความสูงลงเพื่อเพิ่มความกว้างทำให้นั่งสบายขึ้น ส่วนขุมพลังในเวอร์ชันสันดาปยังคงเครื่องที่เราคุ้นเคยกัน อย่างเบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า และขอ spoil ว่าเครื่องยนต์ของ สองสองศูนย์ Gran Coupe นั้นก็จะเป็นตัวเดียวกันเลย ส่วนเวอร์ชัน อี วี ที่ขายในชื่อ eDrive ยี่สิบ แอล เอ็ม Sport นั้นก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกสิบหกจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จปกติ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และชาร์จไว หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ แรงม้ายังคงเท่าเดิมครับ สองร้อยสี่ ตัว แต่แรงบิดลดลงเหลือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า นั่นหมายความว่ามอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ล้อหน้าเท่านั้น วิ่งไกลสุด สี่ร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี หลายคนสงสัยว่าถ้าต่างแค่นี้มันก็จะทำคลิปกันได้ยังไง จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นครับ เริ่มจากกระจังหน้าในเครื่องสันดาปก็จะมาเป็นแบบไตคู่ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ถ้าเป็นตัว อี วี แล้วก็ลวดลายข้างในจะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูอลังการได้อีก เรียกได้ว่า character เป็นไปตามขุมพลังจริงๆ การตกแต่งด้านข้างในรุ่นสันดาปก็จะมาเป็นแบบสีดำที่จะดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ต ผิดกับเวอร์ชัน อี วี ที่จะมีการตกแต่งสีเงินเพื่อให้ดูหรูหราได้อีก อันที่จริง X1 เคยมีหลังคา panoramic ในตัวขุมพลัง Plug-in Hybrid มารอบนี้ก็จะมีเฉพาะเครื่อง อี วี เท่านั้น เท่ากับว่าถ้าเกิดอยากได้หลังคาแบบนี้แล้วก็ต้องไปซื้อ X1 ในเวอร์ชัน อี วี หรือเวอร์ชัน Plug-in Hybrid เท่านั้นในตัวถังนี้นะ ทางเลือกของสีรถนั้นบอกเลยว่าไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง โดยทางฝั่งสันดาปนั้นก็จะมีทั้งสีขาว Alpine White สีดำ Black Sapphire สีเงิน Space Silver และสีน้ำเงิน Portimao Blue ส่วนรุ่น อี วี ก็จะมาพร้อมกับสีขาว Mineral White สีดำ Carbon Black และสีเทา Skyscraper Grey เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้จะฉีกออกไปเลย ส่วนภายในห้องโดยสารทุกรุ่นจะมาพร้อมกับสีน้ำตาลมอคค่าให้เลือกแทบทุกสี ยกเว้นสีน้ำเงิน Portimao Blue ที่ดูเหมือนว่าสีน้ำตาลจะไม่เข้ากับคาแรคเตอร์ ดังนั้นจึงกลายเป็นสีดำสำหรับขุมพลังสันดาปเท่านั้น ส่วน อี วี จะได้ภายในสีน้ำตาลอย่างเดียว แม้รุ่น X1 ก็จะมาพร้อมกับ Live Cockpit เป็นแบบ Professional แต่ถ้าเป็น ไอ เอ็กซ์ วัน แอล ก็จะมาเป็นแบบ Live Cockpit Plus ที่จะมีกราฟิกบนมาตรวัดเหมือนกัน แต่ก็จะมีการปรับให้ต่างกันในแต่ละขุมพลัง แม้ทั้งคู่จะมี Head Up Display เหมือนกัน แต่มาตรวัดตัว iX1L จะไม่รองรับการแสดงผล เอ อาร์ นั่นเอง ส่วนลำโพงในรุ่น iX1L รับกันฉ่ำๆเลยครับ สิบสอง ตัวจาก Harman Kardon พร้อมการกัดลายที่จะดูหรูหราขึ้นในอีก แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ แต่ถ้าเป็นเครื่องสันดาปแล้วก็ลำโพงจะเป็นแบบธรรมดา และถูกหั่นออกไปครึ่งหนึ่งเหลือเพียงแค่ หก ตัวเท่านั้น แผงแดชบอร์ดในเครื่องสันดาปก็จะมาเป็นแบบ Mesh Effect ที่จะมาเป็นแบบตั้ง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 และคล้ายๆกับลายตาข่าย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน อี วี ลวดลายนั้นก็จะเป็นแบบ Hexacube Pale ที่จะมาเป็นแบบลายลูกบาศก์ตามชื่อเลยนะครับ และลวดลายนั้นดูเหมือนว่าจะซับซ้อนไปอีก แต่ทั้งคู่มีไฟ Ambient Light ให้เช่นกัน แน่นอนว่ารถ อี วี ส่วนมากจะไม่มีโหมด manual ดังนั้นเป็น Paddle Shift จึงไม่จำเป็นอีกต่อไป และถึงมีอาจจะเปลี่ยนฟังก์ชันกลายเป็นปรับความหน่วงในการชาร์จไฟแทน อย่างไรก็ตามก็มีรถรุ่นใหม่ๆที่จะรองรับในส่วนของการใช้ Paddle Shift นั้นเปลี่ยนเกียร์เสมือนอีกด้วย แต่กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นไม่รู้ว่าจะมีมาให้เมื่อไหร่ แม้ตัวสันดาปก็จะมาพร้อมกับหลังคาสีดำที่ดูเท่ แต่ถ้าเป็นรุ่น iX1L ที่เป็น อี วี แล้วก็หลังคาก็จะกลับมาเป็นสีเทาแทน แม้ความเท่จะลดน้อยลง แต่ถ้ามองว่าเป็นรถใช้งานแล้วก็ก็คงไม่มีปัญหานั่นแหละเนาะ แน่นอนว่าถ้าเป็น อี วี เสียงเงียบๆอาจจะดูไม่ตื่นเต้น ดังนั้นจึงต้องมี Iconic Sound เพื่อเป็นการจูนเสียงให้ดูเร้าใจและตื่นตายิ่งขึ้น ถ้าเกิดอยากได้แบบเสียงสปอร์ตแต่ก็ดูเหมือนว่าสามารถสั่งซื้อออปชั่นได้ในราคาแบงค์พันห้าใบมีทอนด้วยนะ สำหรับราคาจำหน่ายก็จะมีดังต่อไปนี้ เนื่องจากว่ามีการปรับฐานราคาใหม่ทำให้เครื่องสันดาปถูกกว่า อี วี อย่างที่เห็นนี้เลยครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดสนใจสามารถไปทดลองขับ สั่งซื้อหรือชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั่วประเทศ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ